จะถามว่าเดินปัญญาบ้างไหมอะ ตอนนี้มันแน่นเลยอาจารย์บอก
อะไรนะ
ตอนนี้อยู่กับใจแน่นขึ้นมาเลย
เกือบแล้ว คือตัว จะเดินปัญญาได้จริงนะ ตัวสมาธิมันต้องถูกมากๆเลยอะ คือเอาแบบ การเดินปัญญามีหลายแบบไง คือคนอ่ะ คนบางคนนะ เขาเห็นสภาวะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง อย่างนี้เราก็จัดว่าเดินปัญญาใช่ไหม แต่จนถึงจุดหนึ่งอ่ะ อย่างเงี้ยเราไม่เรียกว่าเดินปัญญาดีแล้ว ถ้าใจเราไม่ถูก เช่นตอนเนี้ยเรากดจิตไว้นิดๆ ถ้าถลำลงไป นึกออกป่ะ มันรวบไว้อย่างเงี้ย
มันแน่น
ใช่ ตัวเนี้ยสภาสมาธิมันไม่ดี
ค่ะ
บอกตามตรงพวกเราเกิดทั้งหมดนะ ถึงเวลาที่จะต้องปรับเรื่องเนี้ย ปรับให้ มันได้สมาธิที่ใช่จริงๆอ่ะ ที่ถูกจริงๆ จำได้ไหมหลวงพ่อเทศน์เรื่อยๆว่าเป็นฆราวาสนะภาวนาดีแค่ไหนอ่ะ พอมาบวช ก็ต้องถูกปรับถูกแก้ นึกออกป่ะ ผมก็ พยายามเอาสิ่งที่ผมเรียนมา มาถ่ายทอดให้พวกเรานะ ก็ทำเท่าที่ทำได้ สังเกตไหมตอนนี้คลายออก
ค่ะเบาขึ้น
ใช่ จิตที่คลายออกอย่างเงี้ย ถึงจะเป็นสมาธิที่ดีกว่าเมื่อกี้
ค่ะ
สังเกตไหม แต่เรามีปกติใจไม่ได้เป็นอย่างนี้
ค่ะ
มีปกตินะใจมันจะรวบรวบไว้เป็นก้อนๆ
ค่ะ
อืม นั้นถามว่ามันเดินปัญญาหรือยัง คุณภาพของการเดินปัญญายังไม่ดี
ค่ะ
นึกออกว่า ทำไมคุณภาพของการเดินปัญญาไม่ดี เพราะว่าจิตตัวรู้เนี่ย คุณภาพไม่ดี นึกออกไหม อย่างตอนนี้ใจคลายออก
ค่ะ
สังเกตไหมมันโปร่งเบากว่า
มันเบาขึ้น
ใช่ แล้วมันเคลื่อนไหวได้ปราดเปรียวมากขึ้นดูออกไหม
ค่ะ
ตอนนี้มันเริ่มหนืดอีกแล้วดูออกว่า
อ่าฮะค่ะ
เนี่ย ที่ถูกนะ มันทำขึ้นมาไม่ได้ เรารู้ทันจุดที่ผิดอ่ะ มันจะถูกขึ้นชั่วขณะ เดี๋ยวมันก็จะผิดอีก
ค่ะ
ผิดอีกแล้วเรารู้อีก ผิดอีกแล้วเรารู้อีก จนในที่สุดเนี่ย จิตมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงมันปรุงอะไร มันไหลเรารู้ มันเพ่งเรารู้ สมาธิที่ถูกต้องก็จะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น สมาธิแบบนี้นะเกิดจากอะไรเกิดจากสติ นึกออกป่ะ นั่นสติสำคัญ เวลาที่เขาเรียงเวลาที่พุทธเจ้าท่านสอนเนี่ย อินทรีย์ห้าพละห้าถึงมาจากศรัทธาวิริยะสติแล้วค่อยสมาธิ นึกออกป่ะ นั้น ตัวชี้ขาดที่เราจะได้สมาธิที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย อันนึงก็คือตัวสตินั่นเอง ถ้าเราเพ่งแล้วเราไม่มีสติรู้ทันว่าเพ่ง ถ้าเรารวบไว้เราไม่มีสติรู้ทันว่ารวบไว้หรือเราฟุ้งซ่านเราไม่มีสติรู้ทันว่าขณะนี้ฟุ้งซ่าน มันก็ไม่ได้สมาธิที่ดีนึกออกปะ สมาธิที่ดีเนี่ยเมื่อใดก็ตามที่เรามีสติรู้ทันว่าจิตฟุ้งซ่าน เมื่อใดก็ตามที่เรามีสติรู้ทันนิวรณ์ห้าตัว นิวรณ์ห้าตัวดับ สมาธิเกิดขึ้นเอง งงไหมเนี่ย
แน่นค่ะ
เออ
คิดตามอยู่ค่ะมันก็เลยแน่นขึ้นมา
เออเออ ค่อยๆเรียนไปมันดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือมันตื่นขึ้นมาแล้วล่ะแต่ว่า ตัวสมาธิที่ถูกต้องอ่ะมันยังไม่ถูกซะทีเดียว
ก็คือต้องทำให้มากขึ้น
ไม่ใช่ทำให้มากขึ้นรู้ทันจุดที่ผิดนะ
ค่ะ
เช่นอย่างใจตอนนี้มันคลายออก
ค่ะ
สังเกตไหมมันคลายออกเนี่ยมันโปร่งเบากว่าธรรมชาติที่เราเป็นอยู่ ที่พื้นจิตของเราปกติมันไม่ได้เป็นอย่างนี้
ค่ะ
พื้นจิตของเราเนี่ยมันจะกดกดไว้นิดๆบังคับไว้หน่อยๆและน่วงน่วงอยู่ตลอดเวลาสังเกตไหม
ใช่
นี่แหละก็คือสมาธิที่ไม่ดีมันเกิดขึ้นตลอดเวลาเลย
ค่ะ
นึกออกไหมต้องแก้ตัวเนี้ยพอแก้ตัวนี้ได้สมาธิที่ถูกเมื่อไหร่อ่ะ การเจริญสติปัฏฐานการเดินปัญญาเนี่ย ถึงจะเป็นจุดที่ที่ใช่จริงๆทำแล้วมันได้น้ำได้เนื้อ นึกออกป่ะแต่ที่ฝึกมาไม่ใช่ว่าไม่ดีนะกว่าจะเดินมาถึงจุดเนี้ยแต่ละคนน่ะลากเลือดมาแล้วทั้งสิ้นน่ะของฟรีไม่มี
ค่ะ
แต่ว่าอาศัยเดินมาถึงจุดนี้แล้วถึงจะพร้อมที่จะถูกปรับนึกออกป่ะ ถ้าแบบว่าสติก็ไม่มีความรู้โดยปริยัติที่หลวงพ่อเรียนที่สอนก็ไม่มีอะไรเราก็ไม่เข้าใจเลยวันนี้เราเรียนไม่ได้ เนี่ย คอร์สนี้ เขาใครแล้วเขาล่อนมาแล้วไงว่าเป็นพวกเรียนธรรมะมาพอสมควรแล้วอะไรเงี้ย
ขอบ
สังเกตไหมเนี่ยใจมันเบิกบานขึ้นได้เอง
ค่ะ
เนี่ยไม่ได้ทำอะไร เนี่ยสมาธิที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้
มันจะเบามันจะโล่งมาก
นึกออกว่า ใช่โล่งมากเลยมีความสุขผุดขึ้นมาเบิกบาน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไร ปกติไม่เป็น
ใช่
งั้นคุ้มแล้วมาวันแรก